Batman scoop from the top, let's go now. Let's go now.
ตายแล้วตายแล้วยังไม่เปียกเลยเนาะ
ตายแล้ว ไปเล่นกับพี่ตรงนู้นดีกว่า ใช่ตรงนู้นเลย โอ้ยเฮียหิวมาจากไหนอะหิวมาจากไหนอะแดกไม่เหลือกระดูกแล้วมั้งเนี่ย
มึงได้อะไรกันอ่ะ
กูได้กระเป๋าตังค์จ้ะนี่จ้าโทรศัพท์ด้วยจ้าอีดอก
ไหนได้อะไรกัน
ควงแขนได้เลทมา2 อัน
ของ
จริงนะมึง
ได้เป๋าตังค์ได้ดิ
มึงอะ
โอ้อีดอก
กูได้กุญแจรถกูได้กุญแจรถ เอาไปต่อสิ
ไปแล้วเขาบอกไว้ไหนวะ
พี่นะ
เอายังไงเอายังไง ปืนใหญ่หรือเปล่าขอดูหน่อยสิ
อย่าตายลงผ่านเลยอย่าตายลงผ่านเลยอย่าตายลงผ่านเลย My ladies run this motherfucker.
ขอเบอร์เฮ้ยเธอมีเบอร์เปล่า
ท่าอะไรดีวะ
โอ้ย
ท่าโมหิน โยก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 สายตาต้องลงนะโยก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 
อะไรแก๊ป
ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
ซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายไปไปไปเอาซ้ายเอาขวาเอา
คนละทางแล้วอีดาวเราชนแล้วค่ะ
อีนายเร็ว
อีดอก
มาบ้านรัตนาด้วยมาบ้านรัตนา
เอาดาไปค่ะ อ้าวปากแม่ ปากแม่ด้วย
คันอยู่อ่ะ
อ้าวดึงดาวไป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 
ปากแป้งปากแป้งอีกแล้วเหรอ
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
แรงมาก น้องคนบ้านไหนเนี่ย รอกูด้วยรอกูด้วย ไปเต้นตรงนั้นเลยไปไป เต้นแรงมากอีดอกคนบ้านไหนอ่ะ น้องคนบ้านไหน In the morning in the way
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
เอาพี่สามไปไหนล่ะทุกคนทำหน้าแอปแบบเหมือนเราอ่อนผู้ชายอ่ะเฮ้ย สวยสัสๆเลย
ไอ้เนยเมาไม่ใช่ดิ้นไอ้กากเมา
เฮ้ย
ไปไปกันนะ
อ้วกเลย
ไอ้สัตว์กูหลับตาปีหน้าแห้งผากเลย
ยิงอย่ายิงดิโอ้ยคนมันเยอะมันต้องมีน้องลงหน่อยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอลงหน่อย เอาเดินเดินเดินเฮ้ยเฮ้ยแม่ดิพี่แม่เฮ้ยแม่เฮ้ยจับหัวแล้ว โอ้ยขอเลยค่ะขอเลยค่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะ คุณกิตเตียบค่ะ คุณกิติอ๋อไม่ได้มาค่ะ คุณสรยัตค่ะ
สรยศ
ดิฉันค่ะถาปเนียดละเอียดอ่อนนะคะ ตอนนี้ดิฉันถาปเนียดละเอียดอ่อนค่ะ ดิฉันรายงานอยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีประชาชนนะคะหลั่งไหลเข้ามา เยอะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่เดินทางเพิ่งมาถึงนะคะ เนื่องจากที่เราเปิดประเทศอ๋อมีชาวต่างชาติมาพอดี Hello hello yeah Hey Oh hi we are Tida Channel. Hello, how are you? How do you feel? คลิปที่เราอยู่เย็ดฉันคนสายแตกเลยอะคลิปที่เราอยู่เย็ดฉันคนสายแตกเลยอะ
เขาบอกเขาชอบ เขาบอกมันดี มันดีมา
ตอนนี้เขาตายไหม
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล เขาแต่ไม่ต้องเขามีประกัน
ตอนนี้คือสงกรานต์แล้ว คุณมาคนเดียวหรือคุณมาหาคอย
เออไม่ได้ พวกปีนี้ผัวมาผัวมาผัวมา <laughs> ก็เลยไม่ได้
Okay thank you enjoy Thailand นะคะ
เออ โอ้
yeah
โอ้ สวยเหมือนกะลีเลยอะ
ตอนนี้เราเองนะคะก็ต้อนรับชาวต่างชาติแล้วก็อยากให้คนไทยนะคะ เล่นน้ำกันด้วยประเพณีที่ ดีงาม นะคะ คือ มันเป็นประเพ
Enjoy Enjoy Enjoy
ณีที่เราแบบมีกันมาตั้งแต่แบบ
สวยเวอร์แก
คือทุกคนก็ยังคงรักษาประเพณีตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรผิดกฎใดๆนะคะ
อยู่ดี
พรุ่งนี้ก็เป็นวันครอบครัวนะคะ วันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ เล่นนมกูใครจับนม ไอ้เหี้ยเอาฟองน้ำกูมาคืนด้วยเนี่ยใครเนี่ยฮะ ถามไปเนี่ยละเอียดอ่อนไปก่อนค่ะไม่ไหวแล้วค่ะโอ๊ยเอากูมาเลย ไอ้มาเลยค่ะมาเลยเฮ้ยกูมาเลยกูมาเลยสุดท้ายนี้นะคะก็อยากทุกคนนะคะเล่นน้ำนะคะ คือประเพณีปีนี้มาห้ามเล่นแป้งนะคะรัฐบาลประกาศว่าห้ามเล่นแป้งนะคะก็อยากให้เล่นกันอย่างแบบมีมารยาทแล้วแบบเฮ้ยกูไปชุบแป้งทอดเลยไหมอีกด้านเว้ยฝากด้วยนะคะช่องธิดาชาแนลลืมตาไม่ขึ้นเลยค่ะตอนนี้
อวยพรสงกรานต์ดิ
ไม่อวยพรได้เหี้ยเรื่องของ
Batman scoop from the top, let's go now.
อ๋อหมุนด้านนี้
เปิดยังไงเปิดยังไงนะก๊อกมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวพี่เปิดให้นะ
โอ้ยน้ำมันกระเด็นใส่ย่า
โอ้ยน้ำตรงไหนเนี่ยก๊อกไหนเนี่ยพี่จ๋าไหนอะก๊อกมองไม่เห็นเลยก๊อกอะนี่ไง
อ๋อนั่นไม่ใช่กอก อันนั้นคอกอีดอ
อุ้ยอะไรตีก๊อกเนี่ย